สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะอ้าววันนี้เกาโชเซไรตาลี
Okay.
Monday Night Sport แปดแปด เอส ให้คุณได้มากกว่า ให้โชค สอง ต่อร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลมากมายตลอดทั้งเดือน รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท รางวัลใหญ่ iPhone สิบสาม Pro เลยนะจ๊ะ ดูรายละเอียดและเงื่อนไขกิจกรรมได้ที่ at sport แปดแปด เอส ที่นี่ที่เดียว ไลน์ at at sport แปดแปด เอส ตีหนึ่งตรงนะพวกแกนะ อันดับ สิบเจ็ด เล่นที่เกาะซาร์ดิเนียอย่างกายารีนะ จะเปิดบ้านพบกับสามนาโปลีนั่นเองนะจ๊ะ กายารีชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง จากห้านัดหลังสุดฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนนาโปลีชนะ สาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใครจาก ห้า เกมหลังสุดฟอร์มดีเว้ย มีหนำซ้ำนะ ห้า เกมล่าสุด head to head เจ๊ดำไปหามาเนี่ยนะ นาโปลีชนะกายารีได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง และแพ้กายารีแค่นัดเดียว โอ้โห เรียกว่าเหนือกว่ากระจายยิ่งกว่าแม่ฮ่องสอนอีกเหนือสุดแดนสยามอะไรแบบนี้นะ ชนะมากกว่าในการดวลกันแถมฟอร์มหลังก็ดีกว่าด้วยสำหรับนาโปลีเสียอย่างเดียววันนี้เป็นทีมเยือนเท่านั้นนะอ่ะดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันเล็กน้อยก็แล้วกันกายารีเจ้าถิ่นนะจ๊ะลูก้าเชปปิเตลลี่นะอาเบโตกราซี่ตรงกลางและกองหน้าอย่างเจ้าเปโดรนะ
Okay.
ส่วนนาโปลีเนี่ยชื่อคุ้นหมดเลยนะทางด้านของฮวนเฮซุสมาริโอรุยตรงกลางในฟาเบียนรูอิสพวกนี้ก็เป็นตัวหลักแล้วก็โรเลนโซอินซิเย่ทำเกมรุกอยู่ร่วมกับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะจ๊ะคู่นี้นาโปลีบุกไปบังคับชนะ หนึ่ง ประตูเพื่อเสมอตัวนะยิงห่างกว่านั้นเมื่อไหร่แฟนๆโอเคโอเคเวอร์เวอร์เลย
Okay.
แต่ถ้าเสมอก็พังเออซึ่งยูนำดูแล้ว หนึ่ง ประตูกับ สาม แต้มนาโปลีดูดีกว่าว่าฟอร์มหลังก็ดีกว่า head to head ก็ดีกว่ากายารีวันนี้บุกมาน่าจะทำได้ลุ้นแค่สกอร์ขาดซึ่งดูแล้วมีโอกาสไปถึงเช่นเดียวกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้นาโปลีโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First YouTube วิเคราะห์บอลล้วนๆที่โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยนะอีหอยหลอดนะใน TikTok Follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลค่ำคืนวันจันทร์กันแล้วกันโอเคเจ๊ดำมาทุกวันแหละพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีจ้า